หลังจากเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ตอตอเลือกใช้ค่ะเซรั่มดีปเปอร์นะคะ แล้วก็หัวเชื้อไฮยา8นะคะทุกคนค่ะทาบริเวณใต้ตาขอบดวงตาหรือว่าตัวไหนที่มันหย่อนยานนะคะ ยกกระชับนะคะ ผิวให้เราดูเต่งตึงขึ้นนะคะ จะบอกเลยค่ะว่าทาเช้าและก็เย็นนะคะ เพียงหยดใส่มือเราหยด1หรือ2หยดนะคะ รับรองเลยค่ะว่าเนื้อหรือว่าผิวของเราที่หย่อนยานนะคะ จะเต่งตึงขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ทาตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ทาในเรื่องของเซรั่มดีปเปอร์ค่ะ เซรั่มดีปเปอร์ก็ทาให้ทั่วใบหน้าทุกคนขานะคะ รับรองเลยค่ะว่าหน้าจะสว่างไสวกระจ่างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญทำให้เราหน้าดูเราเด็กขึ้นนะคะ ทุกคนขาก็คือว่าตอตอไปดูหมอลำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบอกว่าเจอน้องคนนึงเขาแนะนำให้มาใช้ตัวนี้ค่ะ บอกเลยว่าตอตอใช้มาระยะเวลา 3 เดือนแล้วค่ะ บอกเลยค่ะว่าหน้าเด้งมาก ใครไม่เชื่อนะคะ ทุกคนมาที่ร้านส้มตำแล้วเจอตอตอทุกคนถามเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าไปทำอะไรมานะคะ หน้าไปทำอะไรมาเจ๊ตอตออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากลองให้ทุกคนเปิดใจดูนะคะเซรั่มดีปเปอร์ค่ะ และก็ไฮยา8ค่ะไฮยา8นี้จะบอกเลยค่ะว่าจะดีมากๆเลยนะคะ ทาบริเวณที่ใต้ดวงตานิดนึงนะคะ ตัวใต้ดวงตาค่ะ ขอบตาแล้วค่ะว่าหรือว่าตัวที่หย่อนยานนะคะ จะทำให้เนื้อของเราเนี่ยเด้งดึงเด้งดึงผิวของเรานี่แบบเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามข้างล่างนี้เลยจ้า บ๊ายบาย